หมุนหมุนกล้องไปทางนี้กับต้น
แปลงแรมอ่ะ
อ๋อเอาพี่ก็ต้องมานั่งเรียกกะ
ก็ตะกี้ก็หมุนพี่ก็บอกว่าหมุนมาซึ่งตรงๆไม่ได้หมุนไปแรมหมอ
เดี๋ยวก่อนเอาหมวกนี่ออกบอนี่มันในห้มต้น
ก็ไม่ไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ในห้อง
ก็ไผ่อยู่ในห้องไผ่ไปใส่หมวกแล้วเติกเนี่ยพอพอเนี่ยเติกกล้องฮะ
เฮ้ย
จะใส่อีเนาะถ้าใส่ก็ใส่
ไม่เป็นอย่างก็หมวกเนี่ย
มันอะไรอย่างกับหมวกขนาด
เลยเลยก็บิดกล้อง
ก็นั่งแหลกพอพอละตั้งอาตั้งมาพอละ
ตั้งได้ก็มาได้ตั้งก็มาได้ตัด
ตั้งมอนมาพอละ
บิดไปซ้ายก็ว่าขี้ปุ่มใหญ่บิดตั้งขวาก็ว่าขี้ปุ่มใหญ่
เออนั่งดีๆ แล้วมานั่งอ้าขาเห็นได้เคยพอก็ตัดขาน่ะ
ไม่ไม่ไปหันอย่างนั้นเออ
เก็บขาอ่ะเออ
อี
เออน่ะหุกแข้งหุกขาพ่องเนี่ยหมวกมันเติก
ก็ไม่เป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างมันมันก็ตึงใส่กับตึงบ้านตึงเมืองปีหมวก
อ่ะ
แล้วใส่หมวกในห้องมันจะเป็นไง
ก็หูแล้วใส่หมวกในห้มนะหัวจะล้านไปไปฮื้อใส่หมวกโบราณเปิ้นว่าเข้าห่มจะไปใส่หมวกเนี่ย เข้าในสถานที่เปิ้นมีห่มเลยจะใส่หมวกนี่อย่างละอ่อนบะเดียวบะถือเนาะโอ้ใส่หมวกกับปะเบอร์ปะว่าอ้าวเริ่มถ่ายจะถ่ายรูปนี่ คดแม่มน้อยกันแล้วเราไปเป็นอย่างโอ้โหเปิ้นอยู่ใกล้อย่างล้ำเหลือ
ก็พี่บ่าบ่าอายเพื่อกันน่ะน้องของหลังนั่นน่ะ
เออเอา เดี๋ยวจะไปแคปรูปเอาถ่ายเลยเออถ่ายเลยว่ะกดเลยอย่าง
ก็โก้ตั้งแต่เจ้า
อืม
พอเวลามันเดินมาหาเนาะ
เออ เดินแล้วกะโอเค ตอนนี้แสงตั้งหลังโอเคเนาะ งามก่อนเออก่อน เออท่านี้พ้องบอก กดมาทางนี้หันหน้ามานี้ อย่า เออ อย่า เดี๋ยวถ้าเจ็บเขี้ยว ถ้าเจ็บเขี้ยวเอามือข้างพุ้นขึ้นมา
อืม
ข้างพุ้นไงอย่าเอออย่าไปใจอย่าเนี่ยไปเต้าอย่างเงี้ยอีกะสวยๆหวานๆถ้าเจ็บเขี้ยวงานก็พี่สาวไม่ได้กระท่าเจ็บเขี้ยวต้องกล่าวท่าเจ็บเขี้ยววงเลยอย่า อี เนี่ยเปี้ยวแขนไม่เออได้เปี้ยวแขน มาได้อ่ะต้นอย่างไรอ่ะ แขนนี่อย่างลายอย่างกบเอาออกจากห้องแต่ว่า กกข้างนี้ก็กกว่างให้ดิแกว่ะ อืม โอเคเออเนี่ยพี่จะได้โชว์ขาพี่พ่อง
ได้ตะกี้ โอ้ไปไปโชว์ขายของหัวเข้าฮะ ผมปกโคกขนาดไปโชว์ขายเพื่อนพอ
ข่าวงามหรอ นะ
บอกสเตขายยากับเซฟอยู่ในเซฟ
ผมพวกคก ถ้าตัวเจียวขาสั้นแล้วก็นั่งอาฮะ
เซฟเตกสั้น
เออ
อี
เออน่ะ
อีเหรออย่าอีกอ่ะ
บัดสุภาพนั่งเจียวขาสั้นแล้วอา
ก็ไข่เจ็บไปมาพอตอนนี้ติดเดียวฮะจะไข่เจ็บอย่างปีแล้ว
เออบางคนก็ตาซุกตาแซ่ก็อยู่พอก็ตัดอ้าขาน่ะเอออีได้ก่อนเอออีก็ได้เอา โอเคท่านี้พ่อง
ฮะ แข่งขาเป็นลำเป็นลำอ่ะ
งามอย่างไทย งามอย่างไทยนั่งป้อละแม่รู้จักนั่งป้อละแม่ก่อน นั่งป้อละแม่นั่งพระเพียบเนี่ย เนี่ยได้ก่อน
แล้วมันลุกมาได้เหรอ ลุกยากครับ
ได้ก็นั่งป้อละแม่นี่หรอโอเค เนี่ยถ้าถ้าบัดเต้าแขนนี่ก้นหรอมองานงานพวกนี้เนาะอืม
อืม
ถ้าน้องแข้งขาปุ๊บก็โอเคหรอใครว่ามันงาม อืม กับแต่แปลงท่าเลยแต่ท่าอย่างกูเตือนเลย เนี่ย
ท่าเนี่ยมันคือท่าอย่างอ๋อมันก็ต้องยะเอะคืออย่าง
คดีจะไปแคป บองหูอย่าง สู้ๆอีกอะคำว่าสู้ตาย
อี กับสองสองท่านะยะละละ
อิ่มเหรอถ้าเจ็บเขี้ยวได้เหรอ ที่กันได้เหรอ ไวหวานนะต้นหูก่อคนสมัยก่อนถ่ายรูปมีท่าอย่างพ่อง
ใช่ยัง
ถ้าอวบหน้าแว่น
ยังไง
เนี่ยมีซ้าหวีซ้าแว่นแล้วก็อวบนี่มีเก้าอี้แล้วก็ท่าเต็มที่สุดเกาะ ป้าจายก็อย่า
อ๋ออย่า
คนรออยู่เออนะต้นลงแป่งคนรออยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้อ่ะ
เก๊คารอเก๊คารอ อี
และและผู้หญิงเหรออี ไอ้อะ ก็มันก็อี เนี่ย
อย่างจี้
บางคนก็อี
จี้ตัวเก่า
บางคนก็อี
แม่จีจี
เนี่ย บางคนก็
จุ่มแก้มเลย
ทำทำเป็นแบบ อย่า หรือไม่ก็ อี แต่เกาหลีเขาอย่างอีนะ
นี่เลย
เขาอีกอะเดี๋ยววันนั้นโอเดสสอนว่าอะไรก็เกาหลีท่าใดก็ อีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ท่าโอเดสมันท่าเกาหลีท่าอย่างมุ้นนะ ก็คิดท่าพงกายคุยกันลองคิดเลยท่าถ่ายรูปอ่ะอ่ะตอนถ้าเอาพ่อใจเขาแทงใจอ๋อ
ก็แบบไปถ่ายแล้วมันจะมันก็นั่งไปได้ไอ้ก็นั่งอีอันอีได้ก็
ก็มาใช่ลองสมมุติเป็นท่าพ่อใจอ่ะบางคนก็อยาก
อีอีมันหนักเกินไงมันกดไลค์มันมันมันเกินไง
อยาก บางคนอยาก บางคนก็ อย่างไรอ่ะมีอย่างไม่ได้ยะ นะกด อย่างไรอีเออเอาต้นลองแปลกเอาศอกขึ้นมาไหม เอออย่านั่งท่าอีนะฮะโอ้เอาหัวบ่แพ้หมอแก <laughs> ท่ายี่เอาหัวบ่แพ้
ถ้าคำเล่าก็อย่า
<laughs> ท่าท่าอย่างท่าขำเล่า
ถ้าคำเล่า อยู่ในหนังเนี่ยถ้าคำเล่าไง
เออ อยู่ไหนเอาหัวบ่แพ้ท่าขำเล่าเอาลองท่าเอาลองท่าถอดหมวกอ่ะลองแปลงกำหมวกนี้เอออย่า
เนี่ยเอีย
อย่าเออ
อี
เออ
อีอี
เออเอาถ้าค้างไม่เมินๆกับก็จะแคบเอาอะ
อี
อย่า
อี